เออ สามมื้อ มื้อแรก แม่พี่พี่ไปกินข้าวน้ำกันนั้นว่า มื้อที่สอง มื้อที่สองหลานลำน้ำกับแม่พี่พี่อีกมื้อที่สามมื้อวานกับแม่ ฉันก็เล่าสามมื้อ สู่ตายใส่กันอยู่กะแล้วกลับมื้ออื่นไปมื้อนี้อีกซะบ่เหรอ ไม่ยายยาย ไม่ได้ดอกมีคนอยู่น้ำหมาข่อยผัวข่อยสิวิ่นแตกข่อยได้ปาผัวคักๆอยู่แล้ว เจ้ามวนแต่น้ำเท่าดอง ในป่าผัวนั่นนะเท่าเนาะเอ้า น้องพี่เนาะพูดแล้วเนาะไปน้ำกันไปน้ำกันมาเป็นพี่เป็นเป็นพี่เป็นใหญ่เป็นน้องกัน ตอนนั้นเอิ้นกันแม่แม่มันเนี่ย เอาไปมาสนิทกันครับก็ลูกอยู่ มันหายไปน้ำน้ำสีเหลืองๆ กินข้าวตี้ว่ามันดีกว่า มันไม่เคยกินกาแฟอุ้มรักเนี่ย บัว น้องยูลงไป สระผมค่ะ ไปส่งทางให้ได้เหมือนบอ ลูกสิวินเอาผัวกับสิวิน ทั้งปุ่นเขาไปยูนมาล่ะเขาไปงานอยู่อุบลพาแม่เขาเที่ยวอยู่เขาสิโทรมาด่าข่อย เอาแม่มันเป็นอะไรนักหนาเนี่ย มาแล้วข่อยซิมมึงอันนี้ก่อนนะ เจ้าก็บดคือว่าคือพาแต่แม่ ผมเที่ยวแท้ พาเราอยู่ซื่อในเปียงเขาอยู่ว่า มาพดมาเหลียแต่พวกเจ้า ยากอีก เป็นปัญหาครอบครัวอีก เขาสิว่าให้เขาสิว่าให้ เมื่อวานนี่มีข้ออ้างได้ว่ายุกีไปนำ บาดเนี่ยไปซ้องเท่ากับสิกันไปอีกมือเป็นแนวใดผัวกับอยู่บ้านนี่ ทางพุ่น แฟนเราก็เอิ้นตัวกลับแล้วบ่ได้หรอกให้เรากลับให้เรากลับอุดรมื้อ ชักจะชักจะสนุกกันใหญ่โตแล้วนะ กลับได้แล้ว ลูกไส้แล้วก็สิบ่ปากเฮ็ดหน้าเล่มเลียอีก คันเขาได้เฮ็ดหน้าเล่มเลียใส่นี่เอ้ย ทั้งนี้บ่เฮ็ดหน้าเล่มเลียเฮ็ดหน้าขมวดใส่ มานี่ฮะทางของข่อยมันมีไอ้ตุ้มมันน่ะ วักขึ้นมาอีกเอ้ยไปรับผิดชอบซอยบ่ไปแล้วบ่ไปว่า ความผิดนี่อยู่แค่นางผู้เดียวพอ ส่วนเข้าเจ้าไปหากินหาเที่ยว ความผิดนี่เขาแห่งว่าข่อยสิบเอ็ดรั่วรั่วอยู่พี่น้อง มันแปลว่าหยัง แปลให้ข่อยแน่แม่กุ้ง มีคนด่าข่อยมาทักมาด่าข่อย ข่อยดีใจเบิดข่อยว่าข่อยคือบ่ได้เรียนรอดว่าซั่น ข่อยคือได้ตั้งฮอดขั้นสิบเอ็ด ข่อยว่าเอ้า ข่อยเรียนรอดอตอนไหนว่าว่าซั่น ข่อยบ่ได้เรียนเด้ ข่อยบ่ได้เกณฑ์ทหารเนาะข่อยก็บ่ได้เรียนรอดอข่อยก็ลงดีใจว่าได้ตั้งสิบเอ็ดขั้น ทักมาบอกข่อยว่าสิบเอ็ดรอดอมากว่าซั่น เขาหมายถึงเราเป็นที่หนึ่งหรือเปล่าแม่ <laughs> เอ๊ะมันคือได้หลายแท้หนู เฮ้อมันคือได้หลายแท้ ข่อยว่าเอ๊ะข่อยบ่ได้เรียนเด้ซั่นดอกข่อยก็เลยโทรไปถามผัวแบบแบ๊วๆว่าเฒ่าๆอัน เขาทักมาบอกข่อยว่า ลูกก็สิบเอ็ดรอดอเหมือนแม่เนาะเอ๊ะยุกิกับบ่ได้เรียนรอดอ เอ๊ะหรือว่าฉันเป็นนาย ฉันได้เรียนติฮึ ฉันก็ได้ตำแหน่งสิบเอ็ดรอดอ สูฉันก็หัว ไม่ได้เรียนรอดออีหลีเด้อค่ะบ่เข้าใจเลยเด้เนี่ย ว่าสิบเอ็ดรอดอเหมือนแม่มันเนาะว่าซั่น หืม คือว่าให้ข่อยคือรู้ว่าตำแหน่งข่อยได้จากอันนั้นข่อยบ่ได้เรียนรอดอเด้ซั่นเนาะ กินต่อค่ะ อืม อืม น่าน่าจิตตัง อ่ะมันแปลว่าหยัง <laughs> ก็ว่าข่อยเรียนอยู่ผู้ชายหลายคน สมัยนั้นบ่มักผู้ชายก็เลยบ่อยากเรียน พวกกบเฒ่าๆว้าย ถ้ากบนุ่มกับกบหยาบอยู่หยาบคือหยังเนี่ยกระดูกแข็งคือหยังเนี่ย ไม่เฒ่าอีกตื้มมือ บ่ ข่อยก็หัวเลยแล้ว แม่เนี่ยกูบ่ได้เรียนรอดอยกตำแหน่งให้กูซ้ำเนาะ บ่ได้ว่าข่อยว่าลูก ข่อยก็เลยงงเอามันยุกิมก็บ่ได้เรียนรอดอกัน แบบนี้ว่าแบบว่าเหมือนแม่แบบว่าเอาแม่ก็บ่ได้เรียนรอดอ แต่ว่าแบบครูสอนรอดอเพิ่นสิว่าเด้ เรียนแม่มันยัง เรียนอยู่แม่ได้ฮอดลูกบ่ เลือดบ่ อืมแจ็ดมาด่าข่อย อ้าวมันไม่ข้างนอกอีกน้ำจีฟ้า เดี๋ยว สมพอข่อยบ่เห็นข้างนอก ว่าข่อยบ่ไปเห็นให้ใดบ่ แซดเข้ามาเลยค่ะ ส่งแซดเข้ามาเลย เป็นส้มว่าแม่เป็นข้าราชการที่อื่น อ๋อบ่า อันนั้นบ่ อุ้ยก็ได้ตรงกันนะบ้านะตรงปกบ่ <laughs> ว่าเป็นอย่างยังได้อีกอยู่ บอกเล่าไปอีก เจ้า แสดงว่า มันไปเดือดร้อนหัวพระมารดาครับบิดาเราเนี่ยมันยังจองคนน่ะ สามคนดีวะ ขี้ข้านแม่กุ้งเดี๋ยวสิส่งให้เบิ่ง เดี๋ยวส่งให้หลายคนเบิ่งนะ โอ้สัวให้มันถือมาสวดกูจะแซวนะแม่กูตายแล้ววะเนี่ย ใช่กลุ่มเดียวกันเนาะ ถ้าใช่กลุ่มเดียวน้องฟ้าล่ะ แล้วจะมันมีแค่เล็ดมาอีกคนหนึ่ง ไม่ได้ยังใจเจ้าของไงเจ้าของเชี่ยผู้ใด สวดรอเสียเหลีย พี่บ่าวชุ่มห่าง ไม่ใช่ไง นางอยู่กับอะไรนะ นั่งเบิ่งหนังหลาย ชั่วโมงน่ะ เบิ่งละครหลาย เลยเป็นบ้าเป็นปวง เขาจอบไล่สวนแม่อยู่นะจอบมันพั่วเอาแล้วมาบอกไก่กันนะ เขาจะได้เงินคนแต่ยุกี่ไปเขาบอกอุ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษลูกเด้ขอยบ่เคยเงินไปนอกจากยุกิ ในโลกจากหลอกนี่ข่อยบ่คิดและบ่แค่ไผเลยนอกจากลูกข่อย บอกไว้คำเดียวเลย แม่ข่อยก็ตุยแล้วแม่ พ่อข่อยก็อยู่ชัยภูมิเหมือนเด้ อีหลี ผัวข่อยก็กลับอุดร มันเบิ่งก็สิศูนย์อยู่ว่าเบิ่งน่ะมื้อนี้เพราะว่าโอนเงินให้หลายมื้อเนี่ย อัน โอนเงินให้หลาย หลัก เป็นแสนค่ะมื้อนี้โอนเงินให้ผัวใส่อยู่อุดร สงสัยใส่เงินเบิดแล้วจังสิโทรหาเมีย เงินบ่เบิดบ่โทรหา วันนี้ก็เลยเปย์แบบ เปย์นักร้องชายวงยูกิแบนด์ช่ำๆกี่หมื่นไม่รู้ ดุยบอกขึ้นเนาะ อีหลีผู้จัดการเฟิร์สพาไปซื้อชุดซื้อเสื้อผ้า ไปแปลงสมพระเอกป๊อกกี้ ไปแปลงโสมพระเอกป๊อกกี้ บ่จักหมื่นหมู่เจ้าว่าข่อยสิได้เงินบ่คนที่เว้าให้ข่อยอะ ไม่ทำให้ชีวิตข่อยดีขึ้น อืม คนที่ทำให้ชีวิตข่อยดีขึ้นหนึ่ง ไม่ได้ย่องหมู่เจ้าหมู่เจ้า ข่อยขายกาแฟหมู่เจ้าก็ซื้อกาแฟ คันหมู่เจ้าบ่ซื้อกาแฟข่อยข่อยสิมีเงินไปเปย์พระเอกป๊อกกี้บ่ อีหลี ได้กำไรเล็กๆน้อยๆมา ข่อยก็มาสร้างสรรค์วงให้แม่ให้ลูกข่อย ซอยกัน อันใดสิดีสิงาม สิไปควายแต่ว่าโอ๊ย เข้าไปขอ อาจารย์ดอก บ่เหลียว อันใดพอพ่อซอยเหลือแล้วได้ข่อยสิซอย น้องอยู่ไปสระผมค่ะ อุ้ยจ่าย แต่ว่าก็คือ ส่วนใดที่เขาอยากได้พิเศษพิเศษเขาก็เฮ็ดให้เขาตัวเนาะ ให้อาจารย์แล้วดีขึ้นอย่างเนี่ยอาจารย์ก็ไม่แอนดีขึ้นอย่างนี้ใคร แต่ว่าไหนเขาอยากได้พิเศษ เขาก็เฮ็ด เช่นพิเศษว่าอุ้ยป๊อก เราจะต้องอันนี้อันนี้เราจะไปรอเขาทำไมอ่ะ เนาะเราอยากได้พิเศษแบบเราอยาก special ให้ลูกอย่างนี้ค่ะ อาจจะเป็นของขวัญต้อนรับ แม่นบ่ค่ะ ยัว ยัว มาแล้วไปสระผมมาแล้วพี่น้อง มาแล้วแม่ก็กินอีกแล้ว ได้ดูสวยไหม ไปสระผมมาแล้วค่ะน้องยูจะขึ้นไลฟ์เดี๋ยวจะขึ้นอยู่ค่ะวันว่างนี่แหละขึ้นแน่นอนอาจจะไลฟ์อุ้มรักนี่แหละ
โอ้ง่วงแฮง
ไปนอนสักทีละเปิดแอร์นอนเลยไป ลูกง่วงค่ะ สิได้โอนเงินให้อัน อันน้องเฟิร์สอยู่น้องเฟิร์สเป็นคนสำรองจ่ายตัว หรือว่าเขาจะลืมทำทาลืมฮะ ฟังไม่อุ้มแล้วจบลงไปโพสต์ลงคลิปอีก โพสต์ลงเอียงโพสต์มาด่าข่อยว่า ให้ตำแหน่งข่อยพ่อแม่ข่อยว่าเขาคือบ่ได้เรียนรอดอว่ะ เกีย แม่นึกว่ามันแม่ได้เรียนรอดอ อุ้ยสิบเอ็ดรอดอเนาะว่าซั่น <laughs> กูคือบ่ได้เรียนรอดอว่าซั่นมันเลยฮอดตำแหน่งที่สิบเอ็ดแหม ดีใจว่าซั่นแม่ก็ได้ ว่าแม่นกระเจ้าให้ตำแหน่งมา
คนที่มันหูซับนี่น่ะแล้วมันเป็นเองของมัน
ซุ่มนั่นว่ากบเถ่าแม่บ่เข้าใจคำว่ากบเถ่า คือหยัง
กบเฒ่าใส่วิก
ผู้ใด ผู้ใดอีเฟิร์สบ่ สวัสดีค่ะก่อนจะไปด่าก็กบเท่าสวยไหมสวยตัว เห็นบ่อยากเห็นหน้าเขาเราเห็นแล้วบ่อย
ช่วงไหนมันโพดเองอะนะมันหูสับแล้วมันเป็นเองของมัน
แชทมาบอก
ความหมาย
แชทมาพูดยินดีครับแม่ว่าสิบเอ็ดรอดอเหมือนแม่มันเลยเอ้า
ตลก
เอาก็ไม่ได้เล่นรอดออกก็ดู ให้ตำแหน่งฉันพร้อมเหมือนกัน
อย่าฝ่าบอกฉันเด้อ เบิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวสิกั้นใจตายอีก
สิ บ่ได้เรียนอีหล่าก็บ่ได้เรียนรอดอ เรียนปวชเลยบ่ได้เรียนม.ปลายมันนั่นรอดอก็เลยบ่ได้เรียน
มา
สิคือแม่บ่เอ้าคือแม่หยังก็ดีรวดเร็วได้ตำแหน่งตั้งสิบเอ็ดขั้นพุ่นน่ะ บาดนี้อั่นเอาไปโพสต์บ่พร้อมแล้วภาษาใจมันแชทมาด่าฉันอยู่
พูดอยู่ไส
จักแล้ว
พูดหน้าแม่ติ
บ่โพสต์หน้าดอกโพสต์เรื่องราวของอีหล่านี่ล่ะ บ่พอใจที่อีหล่ามีอั่นคนรู้ใจเปิดตัว เขาคือ ซี แอล ดีคักเนาะว่าซั่นคือสิอยากได้เขาคักเนาะสิเป็นรอดอคือแม่มันเนาะว่าซั่น
จ้า
ผู้ใดอยากจะเฒ่าจิวเอลเสียเนาะสู เฮ้ยเขาเคยหักใส่ดอกฟ้า เขาบ่หักทุกแนว เขาทำทาง เป็นบ่ล่วง หิวให้เนี่ย เธอสิเอาบ่หนุ่มบ่าวสาวปานอย่าพิจารณานะคะหนุ่มใต้สาวอีสานแบบ โอ้ยผู้ใดอยากเห็นน้องปอกใส่ชุดรอ ก็จอยเข้าใจมาก นี่ แล้วก็ให้ปักกาแฟให้ เห็นบ้าล่ะ ซื้อกาแฟใส่ก่อย ทำได้เล็กน้อยๆก็ก็ไปสร้างสรรค์ผลงานซอยลูก ทุกคนถามว่าเขาผู้นั้นผู้นี้มาซื้อซื้อแต่ว่าสิ่งที่เขาอยากได้พิเศษ special อ่ะ เช่นในไลฟ์เนี้ย เราจะอยากดูน้องป๊อกพิเศษพิเศษเราก็ต้องลงทุนสิคะ ไลฟ์พียูนี่ไง อยากดมเขาบ่ล่ะรอๆน่ะ เขาใส่ไลฟ์พียูเนี่ย เขาเด้อเขากุม เขาก็อยากหัวซื้อขำๆเขาเห็นหน้าคนนั้นแชทมาว่าข่อยแล้วก็ขำ ยายเอ้ย เจ้าสมมาภาคควรอะไรได้อีกบ่กี่ปีได้ยายซั่นน่ะ อีกบ่กี่ปีเจ้าเตรียมตัวเขาอั่น พระสิได้สวดกุศลาเจ้าเด้เนาะ อุ้ยแรงอยู่นะ เอาเวลาที่เหลือไปทำบุญตักบาตร เขาวัดหาเขาศีลกินถ้ำแหมกว่าจะมายุ่งกับเรื่องของเด็กน้อยแล้วก็มา ด่าเขา ขอยบ่เครียดเด้บ่เครียดดอกแต่ว่า ข่อยขำมันแหม เอาเวลาไปหิวปิ่นโตเขาวัดมีลูกมีหลานไปส่งเขาบ่พูดล่ะ มีบ่ค่ะ บ่มีกัน แอมแปะน้ำหลวงพ่อหั่นล่ะ อืมเข้าใจว่าแอมแปะแบบใดอ่ะ เข้าใจอยู่ตัวดีกว่ามาหมกมุ่นกิเลสน้ำคน หมกมุ่นกิเลสน้ำเด็กเล็กเด็กน้อยเขา ขึ้นมามาว่าสิเซินไปหยังกันเป็นอัปมงคลไตว่า <laughs> อิหยังก็ ซื้อเพชรก็ อิหยังขาดห้างกว่าเกี้ย อุ้ยสัว ปากบ้านพี่ยุเป็นแต่ย่านนะสัว อุ้ยบกล้าเข้าไป โอเคค่ะ แต่ว่า เอาไว้ขึ้นก่อนเนาะ แอบน้ำตาลเจ้า ท่าทางข้างหัววัด <laughs> ไว้หมูเจ้ากันเลย บ้าไม่เกลียดหรอก คอยดูอยู่ แต่ก่อนรับบดาข่อยแล้วก็แต่ง อืม ก็แต่งความนั้นความนี้ แต่งมาบอกว่า อีหล่า อันนั้นอันนี้ ลูกข่อยบอก ก็เพื่อมารยาทแล้วก็ประกล้าบอกเนาะ แม่ ผมก็เครียดเลย สมมุตินี่แหละเฮ็ดให้ลูกข่อยเครียดนะสมนี่ละสมนี่ละสมนี่ละ ทักแชทมาหาลูกข่อยตลอดตั้งแต่ เอาใจว่าลูกข่อยเครียดสมมุตินี่ละสมเฒ่าๆเจียวๆสม นี่ละ ไปยังก็ว่าเฒ่าๆเจียวๆฉันบ่มีวัยรุ่นแม่ไปไล่เบิ่งหน้าแล้ว มันพอเขาขังหัววัดแล้วไหม <laughs> ผู้ใดสิวางไหนข่อยก็สร้างว่าข่อยแรงก็สร้าง เป็นแม่ศิลปินมาแรงอย่างเจ้าก็ด่าข่อยเนาะ ข่อยดีใจว่าซั่นว่าข่อยได้ตำแหน่งนั้นสิบเอ็ดหยังข่อยสิบเอ็ดรอด อุ้ยข่อยบ่ได้เรียนรอดข่อยจะได้ตำแหน่งข่อยว่าว่าซั่น ไปถามไอ้ฟ้า ถามไอ้ฟ้า ฟ้าเชียงใหม่อะ ทักกันเข้าไป อยู่น้ำไอ้ฟ้าแล้วล่ะแล้วก็มีหลายๆคนน่ะอยู่แน่ละ กบเท่า ที่เบ้า เพลงตั้งซื้อเพลงดีกว่าป่ะเขาหาเพลงกบเฒ่าอยู่เบ้าป่ะ มาเป็นไปประปุ่นเด้อ แม่น ว่าจังไดเนี่ย ได้กินแซมสวัสดีค่ะสวัสดีครับ พี่เปิ้ล เปิ้ลไหนเนาะบัน จะรายงานตัวเจ้าก็ว่าครับ กบเฒ่า คนหนึ่งไปอยากเอง ก็จังว่า เขาก็นี่แหละตอนที่แม่อุ้มอ่ะพูดพูดเกี่ยวถึงตอนนั้นอ่ะ แล้วก็เอาอ่ะ บางคนก็ตัดคลิปไปลงแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะมากวนมันในไลฟ์อย่างเงี้ยแหละ พูดคำนั้นคำนี้ว่าคนอื่นบุคคลที่หนึ่งสองสามมาคนเดียว เขานะแต่พอเขาบอกไปปุ๊บ ไปตัดเขาลงมาเนี่ย อือ ไม่ยินดีรับตำแหน่งค่ะ โอ้ยแม่อ้อยให้หูจักเดียว เจ้าเบอร์เบอร์ก็สนิทกันแล้ว แม่แม่บ้านยุกี่หูจักดีปะ อืมอยากมีวาสนาอยู่ค่ะบอกบอสโจเชื่อนะ อยากมีวาสนาอยู่ อืม จะมาสิบรู้จักแม่ไหว รู้อะ แม่ก็เห็นหน้าแล้ว สัวฉันก็กินแซ่บแท้ บอกเราเชิญหน่อยด้วย อยากไปอยู่วงใดก็ได้เปิดวงว่างคัก
แม่กิน
โอ้เออนอนกับนอน แม่สิบอกอะไรสดได้หรือสิแม่มานอนหลับ ลูกนอนหลับอยู่ ก็เลยได้เรียนตลกให้แม่แม่เบิ่งเนาะ เขาไปสระผมมาแล้วเขาก็นอน เคย เขาเคยมาไลฟ์ยูกิด้วยนะ มานั่งอยู่ในไลฟ์ ไล่เดือนสิงหาปีกายวันที่ยี่สิบเก้าสิงหา มันหมานค่ะ